อ่า มีรถผ่านไปผ่านมาไหม มันก็มีทั่วไปแหละ มีตามปกตินะครับ ที่รถวิ่งไปวิ่งมานี่ตาม ตามปกติเลย แต่ไม่ได้เป็นที่น่า อ่า สงสัยมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเขาไม่จอด เออ ไม่เหมือน ไม่เหมือนอย่าง อย่างช่วงที่องค์ปู่อยู่ หรือ หรือ อ่า องค์ปู่ย้ายไปใหม่ๆ อ่า องค์ปู่ย้ายไปใหม่ๆเนี่ย <coughs> จะมี เอฟ ซี เนี่ยเข้ามาหา บางคนก็ผ่านมาแล้วก็แวะ แวะสอบถามนะ เออ บางคนก็ผ่านมาก็แวะสอบถาม บางคนมาก็มาถามว่า เอ้า องค์ปู่ไปไหนอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เหมือนกับเขาไม่ได้ดู ดูไลฟ์สดหรือดูการถ่ายทอดหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง คือไม่มีความ อ่า รู้ข่าวคราวอ่ะ เออ ไม่ ไม่ได้รู้ข่าวคราวว่าย้ายไปเมื่อไหร่ยังไง เขาก็จะมาหา เออ มาหาโดยตรงเลย ช่วงแรกๆจะมาเลย มาหาแล้วก็มาถาม เอ้า ไปแล้วเหรอ ย้ายไปแล้วเหรอ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เขาจะ เขาจะตกใจนิดหน่อยนะ ตกใจหน่อย เออ แต่พอเขารู้เรื่องราวเนี่ย เขาก็จะเข้าใจ เข้าใจว่า อ๋อ ย้ายไปแล้วใช่ไหม เออ แต่เขาก็รู้ ถามว่ารู้สาเหตุไหม รู้ สาเหตุรู้ แต่ถามว่าย้าย ย้ายไปวันไหนยังไงเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ เพราะว่า อ่า หมายกำหนดการของเราเนี่ย มัน มัน มันมีการผัดและมีการเลื่อนเนาะ เออ มีการเลื่อน คุณยุพินนะครับ คุณสมคารนะครับ คุณมาลี่นะครับ สวัสดีคุณซีซีด้วยนะครับ เอ ไอ นะครับ ก็ทักทายกันไปนะ มัน มันก็จะ มันจะไม่มีใครรู้ เออ ส่วนมาก เอฟ ซี ถ้าไม่ได้ติดตามแบบอย่างใกล้ชิดนะ ไม่รู้เลย อ่า ไม่รู้เลย ว่าย้ายไปตอนไหน เออ เปลี่ยนแปลงยังไงอะไรยังไงเนี่ย เขาจะไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่เขาก็ถามเลยนะครับ ถ้าเป็น เอฟ ซี ด้วยกันเขาก็ถามเลยว่า เออ ย้ายไปตอนไหนยังไงนะครับ ไปอยู่ที่ไหน เขาก็จะรู้กันประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนมากเขาก็ ถ้าดูเนี่ยเขาจะไม่ถามเลย ถ้าเขาติดตามจริงๆเนี่ย เป็น เอฟ ซี จริงๆเนี่ยไม่ต้องถามนะครับ เขารู้รายละเอียดดีมาก <laughs> ดีกว่าเจ้าของช่องอีก เอฟ ซี ดีกว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนอีก เอ่อ เขารู้รายละเอียด เพราะเขาตามจริงๆ ไม่ใช่ตามธรรมดา ตามลงรายละเอียดลง detail กันทีเดียว เออ ถือว่าเขาเป็น เอฟ ซี จริงๆ เอฟ ซี องค์ปู่นะครับ เอฟ ซี ลุงป้าอย่างเงี้ยนะ เขาจะตาม แล้วก็ เอฟ ซี ยูทูบเบอร์ทั่วไปนะครับ อ่า ถามว่าเราอยู่ที่นู่น เรารู้จักใครบ้างนะอยู่ที่จำปาดงแล้วก็รู้ไม่รู้ไม่เยอะนะเพราะเราไม่ใช่เป็นคนพื้นที่จริงๆนะครับเออเขาอาจจะรู้จากเราแหละ แต่บางทีเราก็ไม่รู้จักเขานะก็มี ถามว่าอยู่ที่จำปาดงอ่าเขาติดตามลุงป้าไหมติดตาม แล้วก็ติดตามทางทางไลฟ์ทางอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็จะติดตามอยู่ ยิ่งเป็นยิ่งเป็นนางรำเนี่ยไม่ต้องถาม เอฟ ซี เออนางรำนี่เขาจะตามตลอดนะครับ ดูตลอดแล้วก็ตามเรื่อยๆตามดูเรื่อยๆเพราะว่าเขาจะมีไลน์นะครับ เป็นไลน์กลุ่มนะครับ จากอ่าสมมติว่าอยู่ในหมู่บ้านนึงเนี่ยเขาจะเป็นไลน์กลุ่มไลน์หนึ่งเพื่อให้ได้อ่าเพื่อได้ติดตามหรือมีงานนะครับ มีงานอ่าอย่างป้าก็จะโทรมาหา หรือแอดมินก็จะโทรมาหาอ่าหัวหน้ากลุ่มคนเนี้ยซึ่งซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเนี้ยเขาก็โทรมาหาต้องการอ่าต้องการนางรำสักห้าคนนะ เดี๋ยวจัดให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวเขาก็จะจัดมาให้นะครับเขาก็จะมาแล้วอ่าเห็นไหมใช่ครับผม เอฟ ซี ทุกคนจะรู้นะครับ คุณเกษมก็จะเป็นงั้นคุณกล้วยคลองสิบนะครับ สวัสดีคุณซัมซุงนะครับคุณยุพินด้วยเนาะเขาก็จะรู้อย่างนี้นะครับ แล้วชาวบ้านทั่วไปอ่าชาวบ้านทั่วไปก็จะเป็นอย่างนี้แหละเขาก็จะมีหัวหน้ากลุ่มคนหนึ่งที่คอยดูแลเรื่องนางรำนะครับเขาก็จะเป็นสาขาสมมติหมู่บ้านนี้ หมู่บ้านสรศรีเขาก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งเขาก็จะอ่าเขาก็จะเป็นคนดูแลเกี่ยวกับนางรำถ้าเกิดนางรำไม่พอหรือยังไงเรียกนะเอาสรศรีขอสักห้าคนสินะหรือหกคนสิมาแล้วนะครับแล้วเขาก็จะไปเรียกมาดำเนินการไว้เดี๋ยวคนถึงคิวคนนี้นะคนนี้ไปนะคนนี้ไปนะโอเคเขาก็จะไปเดี๋ยวเขาก็แต่งตัวมาพร้อมวันนี้เขาจะถามว่าชุดอะไร <laughs> แอดว่าเขามีชุดครบคนน่ะชุดชุดครบอ่ะเออชุดนางรำเนี่ยจะเหมือนเหมือนแล้วมันก็ต้องเหมือนกันจริงๆด้วยนะชุดเนี่ยเออไม่ไม่เกี่ยวกับเสื้ออย่างอยู่ที่สี่กอเนี่ยบางทีก็ใส่ไม่เหมือนนะแอดบอกได้เลยบางทีก็ไม่เหมือนสบายเฉียงก็ไม่เหมือนไม่ไม่เหมือนบางทีก็อ่าเสื้อคล้ายๆแต่แต่ไม่เหมือนแต่ที่นั่นไม่ได้นะครับเหมือนเหมือนเป็นอาชีพเลยที่นั่นต้องเป๊ะแม้แต่สบายสเบยนี่ก็ต้องใช่เหมือนกันหมดนะครับไม่มีต่างสีไม่มีหลากสีแน่นอนเห็นไหมมันต่างกันไหมต่างกันนะครับ เอฟ ซี ที่นี่ก็ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอืมเพราะว่าเริ่มเป็นระดับมือโปรแล้วล่ะนะครับทุกอย่างต้องเหมือนแล้วก็มีการฝึกรำนะครับอ่าแต่ละเพลงแต่ละอะไรมาเนี่ยเขาก็จะฝึกรำกันอ่าแล้วก็บางทีเรียกมาลำอ่าเรียกมาฝึกรำนะครับเรียกมาซ้อมกันนะว่าง่ายๆนะครับจะได้อยู่กับช่างตั้มพอลลี่นานๆอ๋อนะครับผมและมองไม่ไป ไปเยี่ยมเยียนกันนะครับใช่ไหมคุณยุพิน ก็เราอยู่ที่นี่เราก็ดูแลอยู่แล้วพอตอนเย็นเนี่ยบางทีแอดก็จะออกไปนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนะเออนั่งทำคลิปมั่งทำอะไรมั่งอยู่หน้าบ้านแล้วก็ดูอ่าดูไปด้วยดูบ้านช่างใหญ่ดูอ่า ตามหลักเขากลางวันเนี่ยเขาจะไม่ค่อยอยู่กันหรอก เออไม่รู้เขาไปทำธุระไปทำ อ่าภารกิจเขานะครับแอดก็จะอยู่เฝ้าโยงนะครับไลฟ์สดบางทีเราก็ออกไปนั่งเล่นข้างนอกเออเล่นข้างนอกว่า เออวันนี้มีอะไรมีหมาเห่าไหม เออมีคนไปมาไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมาดูว่าใครไปมามั่งนะครับเราก็ไม่รู้นะเพราะว่าเราไว้ใจกันไม่ได้ละพูดง่ายๆนะไว้ใจไม่ได้ เราไม่ต้องถามเรื่องคำไว้คำว่าไว้ใจดีกว่านะ เราไม่รู้เราก็จะมาไม้ไหนยังไง อืมเราก็ดูว่าถ้ามันผิดสังเกตเราก็จะมาแจ้งรายงานนะครับถ้าไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ปล่อยผ่าน มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ อืม ก็ติดตามกันไว้นะครับเพราะว่ามีอะไรเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับมันก็มีเออก็ไม่รู้แหละนะครับเราจะไว้ใจคนได้ยังไงถูกไหม เออแต่ละคนเนี่ย มาแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเออ มาคนละมุกนะครับใช้คนละอย่างบางทีก็มา มาดูเฉยๆไม่ได้ถ่ายแล้วก็คือขับรถผ่านไปเออเลยไปแล้วก็กลับมาวนกลับมาใหม่อ่าเลยไปแล้วกลับมาใหม่แล้วก็วนกลับมากลับมากลับไปอยู่นั่นแหละก็มี แล้วก็สงสัยที่เอ้ยมันจะขี่รถไปมาไปมาทำไมวะเนี่ย มาแล้วเกิดความสงสัยเหมือนกันนะว่ามันจะขี่รถไปมาไปมาทำไมวะเนี่ย มีนะครับมี อืมแต่ไม่ถามเลย เออถ้าถามแล้วก็จะตอบอยู่แล้วเอ้ยเพราะอะไรยังไงใช่ไหมมาในวัด เอ่อวัตถุประสงค์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องถามถ้าเขาจอดถามเราถามเลย เออ แต่ถ้าเขาอยู่ไกลๆเนี่ยเราถามไม่ได้หรอกมันอยู่ไกลกันเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาถามเราอยู่แล้วบางทีอ่ะ อ่า แต่บางทีอ่าบางทีอ่ะ จี พี เอส มันก็พาหลง อ่าพาหลงมา <laughs> ไม่รู้เขาตั้งไปไหนแหละ เอฟ ซี นะตั้งไปหาองค์ปู่แต่ดันมาที่นี่มันจะไปเจอกันที่ไหนล่ะใช่ไหมมันไม่เจอกัน เออตั้งไปจำปาดงเนี้ย ไม่รู้เขาตั้งภาษาอะไรเขาก็มาผ่านมาถ้าเขามานี้มันก็จะผ่านตรงนี้ด้วยแหละเออจุดแลนด์มาร์กมันอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ก่อนมันเป็นอย่างนั้น อ่า สวัสดีครับคุณยายประพัฒน์นะครับ คุณ ก็ทักทายกันไปนะครับผมอืม นี่แหละคุณจันทนานะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ก็มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แยกกันไป ดูกันไปนะครับ แล้วก็ใครมาเราก็สอบถาม ถ้าเขามาถามเราตอบเลยนะครับ บอกง่ายๆว่าตอบเลย เออ เอาเลยอ่ะ พี่มาทำอะไรหรอ อะไรอย่างเงี้ย มา อ่า มาถ่ายรูปได้ไหม โอ้ ได้ ถ้าถ่ายรูปเฉยๆไม่มีปัญหานะครับ มาถ่ายรูป ถ้าคุยเนี่ยมันรู้เรื่องอะ แต่ถ้าไม่คุยไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่รู้ว่าเขามาดีมาร้ายนะ มาจริงๆ เราไม่รู้หรอกมาดีมาร้ายยังไง พิญญานะครับ สวัสดีครับผม วิลาวันนะครับ สวัสดีครับผม นี่แล้วก็ว่ากันไปนะ เอฟ ซี เนาะ อืม เพราะเราอยู่ที่นี่มัน ตอนเนี้ย พูดง่ายๆว่าช่างตั้มยังไม่มา <laughs> แอดก็จะอยู่เฝ้าโยงอย่างนี้เนี่ยคนเดียวเลย เออ อยู่เฝ้าโยงอยู่ตรงเนี้ย เออ ถ้ามีผิดสังเกตก็จะออกไปทันทีนะครับ ไปดูว่า เออ ข้างนอกมีอะไรยังไงนะ เพราะมันไม่มีใครไง เออ อย่างนี้มีอย่างน้องมาริโออย่างเงี้ย อยู่คนเดียวอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ดู ดูเขานะครับ มันก็อยู่ด้วยกันมีแค่นี้เองนะ เอฟ ซี เออ อ๋อ ไม่ ไม่มี บัตรเชิญไม่มีหรอก เขาไม่ได้แจกการ์ดแจกบัตรอะไรทั้งสิ้นนะครับ ที่งานน่ะ เขาไม่มีหรอก เออ เขาก็รู้โดย โดยสัญชาตญาณน่ะ ชาวบ้านถามว่ามีไหมบัตร ไม่มี เออ เขามา เขาอยากมาก็มาได้เลย มันเป็นโอเพ่นน่ะ นะ มันเป็นที่เปิด ถ้ามีงานเนี่ยมันเป็นที่เปิดเลย กลางวันก็มาได้อะ ไม่จำเป็นต้องมีงานด้วยซ้ำไป มี เอฟ ซี เยอะแยะ ชาวบงชาวบ้านแถวนั้นน่ะ เขามาถ่ายลงถ่ายรูปตอนเย็นนะ มาดู อ่า แสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จะมีแสงสีเสียงเล็กๆน้อยๆ ถ้า ถ้ายังไม่รื้อเนี่ย เขาก็จะเปิดไว้ มันก็จะดูสวยงามไปแค่นั้นเอง นะ เห็นไหม เออ ไม่จำเป็นต้องใช้การ์ด ใช้บัตร ใช้เป็น เอ่อ บัตรอะไรสมาชิกอย่างเงี้ยไม่ใช่อ่ะ <laughs> ไม่ ไม่ขนาดนั้น เอฟ ซี นะ เออ ไม่ได้ทำขนาดนั้น บัตรสมาชิกเหรอ ไม่ใช่อ่ะ อันนั้นมันเป็นที่ส่วนบุคคลเหมือนกัน เป็นที่ส่วนบุคคล แต่เป็น เป็นแบบทั่วไป ถ้าไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามนะ เออ คนทั่วไปมาได้เลย เออ อยากจะมา มันก็อาจจะมีระยะเวลาที่ปิดเปิดอยู่ อาจจะดึกๆก็คงจะไม่ เขาก็จะปิดไฟกันเหลือนิดๆหน่อยๆ เออ ก็คงไม่มีอะไร เพราะว่าอย่าลืมว่าแถวนั้นก็มีกล้องวงจรปิดเพียบเลยนะ เออ ที่ลานองค์ปู่มีนะ ไม่ใช่ไม่มี มีกล้องวงจรปิดเยอะแยะ อืม มีหมดแหละทุกจุด คุณถึง ถึงจะไม่มีไอ้รั้วขอบรั้วอะไรกั้นไว้เนี่ยนะ แต่ก็มีกล้องวงจรปิดทางนั้นนะครับ อืม ดูอยู่ ก็ต่อไปก็คงจะมีรั้วอะไรบ้างแหละ แอดว่านะ เพราะตอนนี้มัน อูถ้าทำรั้วมันใหญ่มากไง มันเยอะ กว้างขวางมาก <laughs> เออ ถ้าสองที่มารวมกันน่ะ เอฟ ซี คิดดูสิมันเยอะแค่ไหนนะ ใช่ไหม มันกว้างขวางมาก เออ เขาก็ปล่อยๆไปนะ แต่ว่าคนที่นั่นเขาคงไม่มีปัญหาอะไรหรอก มันไม่มี มันไม่มีทรัพย์สมบัติที่จะมาขโมยกันอ่ะ <coughs> นะ อืม ไม่ได้มีทรัพย์สมบัติอะไรที่จะมาขโมยกัน <coughs> ใช่ครับผม มากินมาเที่ยวฟรี ไม่มีปัญหานะ เรื่องนะ ถ้ามีงานนะ ถ้ามีงานก็มาได้เลย เออ มากินมาเที่ยวมาอะไรได้เลยนะครับ มีงานมา มาไม่มีปัญหา แต่จะมาดึกมายามวิกาลนี่ก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ มันไม่ใช่สถานที่ขนาดนั้นนะครับ <coughs> เป็นสถานที่ส่วนบุคคล แต่ว่า <coughs> มันกึ่งนั่นแหละ ใครมาก็ได้นะครับ มันเป็นที่สักการะ เป็นที่อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ กลางคืนก็ไม่มีใครคงจะมา อ่า ขโมยสิ่งของหรอกนะ มันก็ไม่มีทรัพย์สมบัติที่จะให้ขโมยหรอก ถ้าเป็น อ่า อย่างเป็นร้าน อะไร ร้านไอ้คอฟฟี่อ่ะนะครับ ร้านกาแฟ เขาก็ปิดล็อกไว้ แค่นั้นเองปิดล็อกไว้ แต่ยามงานเขาก็เปิด เออ ยามธรรมดาก็ปิดล็อก เออ ละ อ่า แล้วก็แถวนั้น แถวโรงครัวนะครับ แถวโรงครัวก็มีคนอยู่นะครับ มีคนอยู่ใกล้ๆโรงครัวอยู่แล้ว เออ แถวนั้นน่ะ ก็อยู่กัน มัน มันก็เหมือนก็ดูแลกันไปแหละ ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะ โรงครัวก็อยู่โรงครัวนะ มีหมาเหมอเยอะแยะนะครับ หมาก็อยู่หลายตัว แมวก็มี หมาก็มี เออ นะ ใช่ไหม มีห้าตัว ก็ลองดูสิ มี มีหมานะครับ คุณศรีสุข มีหมาด้วยนะ หมาหลายตัวอยู่ แล้วแมวก็มี เออ แมวแอดเห็นอยู่ตัวไง บุญมีมั้ง หรือยังไง มันชื่อนะ มันชื่ออะไรจำไม่ได้ แต่ชื่อบุญบุญนี่แหละนะครับ บุญมีหรือบุญอะไรนี่แหละ เออ <coughs> มันก็อ้วนมาก มันอยู่ที่นั่นอ้วน ไม่อยากจะเดินไปไหนวันๆนะ เอฟ ซี เออนะ เออแต่ว่าหมามันก็ไม่ได้สนใจหรอกนะครับแมวก็อยู่ด้วยกันกับหมานั่นแหละเออแมวได้กินดีที่สุดแล้ว อาหารมันมีตลอดเนี่ยมีเยอะแยะกินจนอ้วนอ่ะกินจนเดินลำบากอ่ะ แมวอ่ะ เออมันก็ เดินเข้ามันไปนะครับใบบุญใช่ไหมเออใช่ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าเห็นบอกว่าติดรถลุงมา เออติดรถลุงมาก็คือไม่รู้ลุงไปจอดที่ไหนแล้วมันมันมันติดรถมาไง โดยที่ไม่รู้เรื่องว่าเอ้ยมันมาเข้ามาได้ไงเออ พอมาอยู่ที่นาเอ้ามันมานี่อยู่ในรถมานี่ใช่ไหมเขาก็เลยเออโอเคละ เลี้ยงไว้เลยนะ มาเที่ยวกันดีๆอยู่จ้าใช่ไหม แมวซื้อ มีบุญชื่อมีบุญใช่ไหม <laughs> เออ ใช่นะแอดแอดก็เห็นมันวันนั้นแหละแอดก็เพิ่งเห็นเขาบอกเนี่ยนะมันติดรถมาเนี่ยรถไอ้ช่างใหญ่เข้ามา เอามันก็มาอยู่นี่จนอ้วนเลยแต่ก่อนมันตัวผอมๆนะครับว่างั้นนะตัวเล็กๆแต่ตัวนี้มันเดินแทบไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยเออมันกินเยอะไป อ้วนใช่ เชื่องมากอะ เดินนี่เฉื่อยชาเลยนะ เออจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้เอาพูดง่ายๆนะแมวเนี่ยที่แอดอยู่เนี่ยมันไม่มานะนู่นมันไปเฝ้าอยู่หลังบ้านช่างใหญ่นู่นนะไม่รู้มันไปทำไม เออณปัจจุบันเนี่ยมันกินข้าวแล้วก็ไปกัน สามตัวนะครับไปไปอยู่หลังบ้านลุงอ่ะเออมันจะเป็น เป็นแมวเฝ้าหลังบ้านลุงหรือเปล่าไม่รู้มันไปอยู่ตรงนั้นอ่ะ เออตอนเย็นแอดก็ต้องไปเรียกมามันไปตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะ ตอนเย็นแอดรู้แล้วมันอยู่ตรงนั้นแอดก็ไปเรียกมันมามันก็มากินข้าวแล้วมันก็ไปใหม่แล้วเนี่ย ไปกันใหม่แล้วไปอยู่หลังบ้านลุงนั่นแหละ ไปวัดบ้านเดือเหรอ ที่ไหนนะครับวัดบ้านเดืออืมถ้ามันไกลแอดก็คงไปไม่ได้นะครับ ใช่ไหม ติดรถมาใช่ไหมเออติดรถมาก็นั่นแหละติดรถมามันก็เลยมาอยู่เลยนะ นะ มันชอบที่ไหนมันก็จะนอนอยู่ที่ที่เดิมใช่ไหมเออ ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก่อนมันก็อยู่ที่นี่แหละอยู่ที่กระท่อมนี่แหละแต่ก่อนก็อยู่โอ้โหกินกินดีอยู่ดีอ่ะมันก็ไม่ชอบมันชอบอยู่ในป่า <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แมวเนี่ยก็แปลกเหมือนกัน เออชอบอยู่ในป่า เออพากันไปอยู่ในป่าเนี่ย ลุงใช่ไหม ลุงช่างมาเป็นห้าปี ยังไม่มีโอกาสไปกราบ ก็ว่างๆก็มาได้ ถ้ามีโอกาสก็มา เออ มีโอกาสก็มานะครับ อยู่กรุงเทพเนี่ยมันก็ไม่ไกลมากถ้าพูดถึงนะก็ขึ้นรถ สมมติว่านัดกับอิสระใช่ไหมเออขึ้นรถกับรถอิสระมาอย่างเงี้ยก็มาได้ เออ ถ้าจะมานะครับเออมีงานอย่างงานปีหน้าอย่างเงี้ย ติดต่อกับอิสระก็มาแล้วเพราะว่าสมุทรปราการกับกทมก็ติดกันอยู่แล้วถูกไหม ก็นัดกันนะครับ